เถือกแล้ว
อุ้ย
นี่ตัวนี้มองตัวเถือกไปแล้ว
เออ เออถึงแล้ว
ถึงแล้ว
โอ้ยผมตกใจหมดครับ
ตกใจหมดพี่น้อง
เอามันเถือกแหม
เออ
มันถือกนะ
อืม
ที่เฮ็ดจังไดมันถือกเนาะ
เนี่ย แม่
เออ
อืมสิได้ฟ้อนน้ำขาวเบิ่งนะสวัสดีค่ะคุณยายท่องเหรียญไปใส่มากคือพอๆกันจักเทีย
ครับสวัสดีครับ
หาเจ็บปวด
หาเก็บขวดขายอืม
ที่จริงเขาก็ไม่หาดอก เขายึดรถไปไว้แล้ว
เออ
เป็นจังไดมันมันหาติ
เคยเคยหาเนาะ
อืมเอาถ้าเก้าแปด
ฮะ
เก้าแปด
มันคืออะไรครับเก้าแปด
เอา
ฝันสมบ่
เรียกกันไหม
เออ ฝันบ่
แปลมาจากไส
บ่ฝันก็คิดเอาเนี่ย
มักเลยติ
แต่ว่าอันที่ให้เขาเจ้าวันวันที่แปด
เออ
สี่แปดเออ
เห็นปะ
อืม
ที่แปด
อืม
เมื่อนี้ให้เก้าแปด
อืม
มาใหม่เพิ่มตัวหนึ่งคิดมากเลย
เก็บเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปดโอ
เจ็ดเก้าแปด โอ้ยายท้องเหรียญคิดมักเลยบ่
คิดดิ
คิดมากเลย
มักปะ
หักอยู่งามอยู่บาดเนียนซุมือนี่เศร้าไปเก็บขวดแล้วบ่
เขายืนรถไปไว้เขาบอกเขาแม่หา
โอ
ลูกลูก้บ่
ลูกสาว
โอ้
เขาที่มาอยู่
แมน เพิ่นมักไปเก็บ
เอา
ไปเอาเงินผู้เฒ่าได้จังไหนเขา
ขวดพี่น้อง
ยัง
ตีตัวแล้วตัวไว้แล้ว
โอ
โอ้้
เอายังไง
เขามาเฮ็ดบุญหาพ่อเขา
ยังไงก็ถ่ายเห็นหน้าเห็นตาหน่อยเด้อยายเด้อ
ค่ะ ก็คือคุณยายนี่อายุหลายแล้วเนาะค่ะ
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสาม
จ้าลูกเต้าก็เลยบ่อยากให้ไปทำงานแล้ว
อืม
อ่า ก็เลยบ่ต้องเฮ็ดหยังได้ยายเดี๋ยวสิเป็นลมเป็นแรงไป
เอาได้ย่างดูแทงไม่แห้ง
ว่า
เอ
บ่มีแห้งแต่
โอ้
อย่างดูไปดู เอาไม่เอา
ยังดูยิ่งมีแฮงใช่ปะ
อืม
ย่างดูได้ออกกำลังกายจังซี่บ่แม่
เออไปไปบ่ไปกับเมียดิ
อืม
อืม อืมเป็นเมียเป็นบ่มีแห้งบ่ได้ได้ย่างค่ะ
อ๋อ อ๋อเก้าโอ้อันเจ็ดแปดเก้าแม่นปะ
เจ็ดแปดเก้าเลย
อืม
เจ็ดแปดเก้าหรือเจ็ดเก้าแปด
มักเลยตัวนี้
อ๋อ
เจ็ดแปดเก้าหรือเจ็ดเก้าแปด
ตัวเดียวกันแหละ
อืม
อืมมันกลับซื่อๆเออตัวเดียวกัน
โอ้ เอา ตอนแรกแกบอกมาเจ็ดเก้าแปดนะฮะ อะไรเออ
มันกลับตัวเพิ่นก็ให้กลับให้พร้อมตัว้
โอ
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดเนาะ
กลับเออ เออซื้อกลับสั่นละ
เออ
เออ
อีรอกมองอยู่
เจ็ดแปดเก้า
อืม
อืม
กลับอันเมื่อวานให้ตัวใด
เมื่อวานให้สิบช่วยไหนตัวว่าสิแปดเถอะ
สี่แปด
ให้เจ้าเมื่อวาน
อืม
อืมเมื่อนี้มาเฮ็ดหยังมื่อนี้กินตำบักหุ่งเก้บ่ติ
ฮะ คิดหน่อย
กินตำบักหุ่งเก้บ่ติมื้อนี้
บ่ไปผล
อืม
เจ็บจังโบ
ย่างออกกำลังกายบ่แม่ตื่นเช้ามา
โอ้ยอยู่ซื้อกับเมีย
โอ
ใครบ่ได้ไปกลับไป้นี่ไม่แห้ง
อ
เออื
ม
มื้อนี้ถือว่าโชคดีเนาะ
ครับ
ได้ไปแล้ว
ถือว่าโชคดี
ถือว่าโชคดีครับผม
ค่ะแม่ก็อายุจะไดก็แม่
อืม
อันเพิ่นอายุใดก็เจ็ดสิบบ่
เจ็ดสิบอายุ
อืม
เจ็ดสิบสาม
อืม
โอ้ย คนหนุ่มปนายัง <laughs> ขยันนี่ล่ะ
ว้ายขยันไปไหน ขยันไปอีกดิเอ้ยสิรออีกดิ
จ้ะ
อืม คือคุณแม่ท่องเหรียญมักเจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้าแปดกลับไปกลับมากับสี่แปดนี่มาแต่ไสสี่แปดแปดสี่นี่
กลับไปกลับมาจ้ะ ที่แปดนี่บอกเขาเจ้าว่านี่
อันคันขึ้นมักมันออกโลดว่าสันเถอะ
อืม
อืม
สี่แปดนี่ก็มักเหมือนกันเหรอครับ
ที่แปดให้เจ้าว่านี่
มักบ่
ให้เขาเจ้าบ่ว่าง
ขอยว่าสิซื้ออยู่ว่าสิลอกมองอยู่
โอ้เพิ่นสิซื้อเออ
โอ้
แสดงว่ามัก
แต่ว่าตัวบ้านตายเลยบ่ซื้อเรื่องเตือนเดิน
บ้า
ว่าตู้วินมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดกันนะ
อืม
สิออกจุบๆให้
โอ้
อืม
บอกนั้นไป
อันนี้ขึ้นมากนั่นว่านี่ให้เขาสี่แปดเมื่อนี่เจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดเนาะ
เออล่ะกลับไปกลับมาสั่นละ
แต่แม่ทองเหรียญ
บ่ได้ฝันนี่นี่
ไม่ได้ฝัน
มัก
บ่ได้ฝันนี่นี่
มักเอาบ่
มัก
อืมบ่ฝันดีฝันเดือเนี่ยบ่ชูมือนี่
ถ้าพัดตุหมานตายบ่ค่อยได้บ่ค่อย
เอาที่ว่าผีมาตบหัวนี่ หัวทิ่มนี่จริงไหมครับผม
ฮะ
ที่ว่าผีมาตบหัวหัวสักเลย
นี่ตบหัวเจ้า
จริงไหมครับ
อืม
อืม
นี่
อยู่หม้องใดยาย
เห็นแล้ว
เอาอยู่เฮียน
บ่
อยู่ใส่รถหัวอยู่ใส่
ตบหัวเรา
อืมอยู่
อืม
แม่นี่บ่ตั้ง
ไผอยู่อันที่ว่าทางป้าฝ่าบ่
แม่น อยู่หม้องข้างกันเจ้าไปไปไสมามื้อนั้นเจ้าเพิ่งโดนผีตบหัว
เอ๊ะ
อยู่ป่าพุ่นทางพุ่นแหมทางโคกพุ่นแหม
จักแล้วจักมันมาจักใส่แล้ว
บ่ตบหัวทิ่มเลยติ
ค่ำแล้วบ่แม่
ฮะ
เจ้าไปเฮ็ดอีท่าอะไรเองผีก็ตบหัวคักแท้
ค่ำแล้วบ่ ค่ำแล้วบ่แม่มานะ
อืม
ทำหลับไปยายทั้งเหรียญเบิกผีศพ
แกไม่ค่อยได้ยินนะฮะ
อืมแล้วบ่ยินติ
คำยั่งที่ผีตบเจ้า
เอาคำเติมแล้ว
อืมมายามมื้อแลงมาแต่หน้าบ่มาแต่หน้าบ่
หน้า
อ
ไปยังบุ
ื
อืมนะครับเดินกลับบ้านนะครับผมผีก็เลยตบหัวทิ่มเลยนะครับ
ม
หัวจุบไป เขาได้มาตกตัว
หมอบเลยบ่จิ
หัวจุบไปเลยล่ะ
โอ
บ่หัวซุบ
้
เออชื่อกลับไปกลับมาแต่ละ
เจ็ดเก้าแปดกับสี่แปด
อืม
แปดสี่เขาสิกลับเอาดอกเนาะ
โอ้เขียนตัว เขียนตัวหนังสืองามเนาะ
อืม
อืมบ้านเฮาแยกออกก็สิเป็นเจ็ดเก้าเนาะแม่
อืม
ครับ อันเก้าแปดเดี๋ยวแยกให้อีแม่ก่อน
เดี๋ยวข้าใจก่อน
เก้าแปดแล้วก็เจ็ดแปดเนาะที่เฮาแยกออกกินคู่นี่ซ้ำนี่เนาะแม่ เป็นตาถือกว่างวดนี่คิดว่าสิเขาบ่
อยู่ว่าเขาอยู่ว่า
เนาะเด็กงามอยู่ดิพี่คุณแม่หาคุณ
โอ้หวานหลายหลาย
พี่มาเอาเลขน้ำนะ
อืม
อ่าเขามาเต็มได้ตี
ตัวอะไรละสิเลยเอาปอดเขาเจ้าเลี้ยงยังคัก
บ่ได้ไปหาบักหอยละตีเดี๋ยวนี้
ฮะพอแล้วเขาจะตั้งสายบัวอยู่เขาว่าได้
เศร้าไปหาแต่เมียเนาะ
ลงว่าได้ได้ตะปู
แม่ทองเหรียญ
รู้ปะ
ฮะ
หาตะปู
หาแต่ปู
ยังสิหาอยู่ตินี่
หานี่กูบากูบาเรามาให้นี่
อืม
ปูได้ขายให้เราหมดแล้ว
ครับผม โอ้เอาดูตัวเลขหน่อยครับแม่ ขอโชว์ตัวเลขนะ เอาถือถือเด้อ
ไอ้โซ่ใส่ทั้งเหรียญก็เกิน
ถือ ถือนะ
ถือขึ้นถือสิ
เอ้า
ฮะ
นี่ยัง
ไม่ยัง
คือห้องแห้งแท้
เอามันเถือกเอาตัวนี่
อุ้ย
อ่าอีดีนี่
นี่
ถือไป
เก้า เจ็ดแปดเก้านี่ไหม
มันถึกแล้ว
อืม
ถึงแล้ว
อืม
โอ้ถึงตาตาเลยถึงถึงถึง
ใส่ใส่ยกมาเบิ่งแหน่มันถือตัวใดจักบาทแหน่ยก
อืม
ยกมาพี่
โอ้แน่แน่
ถึงแล้ว
ถึกแล้ว
โอ้ถือแล้ว
อืม
ว้าย
โอ
เออ
้
เจ็ด
อีหลีแล้ว
เจ็ดเก้าแปดนี่บอกครับ
อื้อ
อืม
แม่แล้ว
แม่นแล้ว
แม่แล้ว
เออ
นี่ลองมอง
เออ
คักเนาะตกใจเบิดพี่น้องว่าแม่นเขียนผิด
ตัว มัก มักแล้วเก้าแปด
เออ
เอ
เก้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้านี่
อย่ายสีดังกว่าเจว่อได้บาทเนี่ย
โอ้ เออ
อืมแย่ดัง
อ่าย่ายดังเด้อ
เฮ็ดแม่ตึกใช่ไหม
เอาเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางนะครับผม
มันเดียวเห็นบ่ล่ะพี่น้องโอ้
นี่
เอ้ย
เถือกแล้ว
หุย
นี่ตัวนี้มองตัวเถือกก่อนเนาะ
เออ เออ
คักๆอ่ะ
เจ็ดแปดเก้าเก้าแปดเจ็ด
ถึกแล้ว
เย็ดแปดเก้ามันก็
ถึงแล้ว
โอ้ยผมตกใจหมดครับ
เลข ที่เรียกน้องตัวทั้งเหรียญ
ตกใจหมดพี่น้อง
อยู่เฉยๆก็ร้องขึ้นมา
เจ้าก็ห้อง เอ้ย ตื่นเบิดพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย
เออ
เอามันเถือกแหม
เออ
มันถือกนะ
อืม
ที่เฮ็ดจังไดมันถือกก็เออ
เนี่ย เจ็ดเก้าแปดเก้าแปดเจ็ด
อืม
แปดเก้า
อืม กลับไป
อืม
มันก็ถือกวันนั้นตัว
กลับมา
คักคักๆเลยเห็นบ่
แปดเก้า
มักตัวนี้
นี่กลับไปกลับมาบ่
นี่
มาคือไรแม่
มักตัวนี้
ตัวใดล่ะว่าแง่แม่
เอาใช่ไหม
ตัวใดตัวมา
เจ็ด แปดเก้าเก้าแปดเจ็ดซื้อซับไปซับมัน
โอ้ มักเป็นพิเศษเลย
คือซับไปซับมาสองตัวตัดเอาตัดเล่นเอาเนาะ
มากเลย อืม
อืม เออถือแล้ววะเนี่ย
โอ
ถือคัก้คักๆแล้ว
ย เอาถือกนะแม่
เออ
อืม สิได้ฟ้อนน้ำเขาเบิ่งนะ
อืม
ยายทองเหรียญสิได้ฟ้อนน้ำเขา
อืม แนวทางของยายทองเหรียญนะครับผมเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดเก้านะครับเนาะ
ขอยมักก็เตือนเลย
ครับผม
มักก็ตือเลขสามตัวแล้ว
อ่าแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผมแนวทางของคุณยายนะครับเจอกันโดยบังเอิญนะครับเนาะยายก็มานั่งกินข้าวนะฮะครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางตะโกนจนแอดมินตกใจหมด <laughs> เอาคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
มักนะ
สวัสดีครับ